พบกับ meeting คอนเสิร์ตกับศิลปินระดับตำนาน จำรัส เศวตาภรณ์และรักแกรนเอ็กซ์กับบทเพลงที่คุณประทับใจ น้ำเสาะทราย
วิ่งหารักมาอ่อนใจ เอื่อยไหลซบสายกระเซ็น
นกเจ้าโผบิน
บนขอบฟ้าแสนไกลชายฝั่ง นกน้อยยังโผบิน
วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ห้องรับแขกของชาวหาดใหญ่ เดอะวันคลับแอนด์รีสอร์ท โรงแรมฟลอริดาหาดใหญ่ ติดต่อจองบัตร โทร ศูนย์ เจ็ด สี่ สี่ สอง ศูนย์ แปด แปด เก้า ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า สอง เจ็ด เจ็ด Retro Return ใครว่าฟังเพลงเก่า แล้วจะเก่าตามเพลง
โอ้การดาทักมาหาพี่เธอ อย่าตะเลิดหลีกหนีพี่ไป โอ้พี่รักเจ้ามากแค่ไหน ที่ยังยกให้ไรตั้งสองตารางวา